รู้ตัวตอนมาแล้ว
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ขอให้สองร้อยพอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาจังหวะก่อนนะ
ได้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  เขาจอดนิ่งเลยเดี๋ยวผมรอแป๊บนึง
จอดนิ่งเลย ต้องให้มัน
น่าจะตัวคนเดียวหรือเปล่า
ต้องให้มันจอดข้างหลังอ่ะ มันจะได้ไม่เห็นว่าโทรบินเข้าหามันข้างหน้า มันจะได้หลบไม่ได้เนาะ เห็นยัง ทุกคนเห็นยัง เอเอเห็นยัง
ฮอมาตกเขานะครับฮอ
เห็นแล้วจ้ะ
มัน
โอเค
จอดยากนะฮอ
คอย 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 คอย
ที่ไม่ค่อยทำ อำนวยเท่าไหร่
จ่ามันเงยหน้าไปไม่ถึงอ่ะ
อื้อหือ
มาเล็งหาฮอนะครับฮอฮอเล็งครับฮอ
มันไกล มันไกลแล้วว่าจ้ะ
มันไกลไปเหรอ
อะไรอะไรนะครับ
ไกลไปใช่ไหมโทรไกลไปใช่ไหม
ยังอยู่ที่เดิมป่ะครับ
ที่เดิมครับผมยังจอดนิ่งที่เดิมแล้วเหมือนไม่มีคนขับน่าจะมีแค่ปืนอย่างเดียว
คือมันมันมันอยู่สูงเกินนะครับแล้วมันงัดไปไม่ถึง
ผมผมน่าจะ ลงให้ไม่ได้อะ
โอเคช่างมันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีมผมจัดการเอง
เขากำลังตั้งโทรเหมือนกันตรงนั้นอะ เอาไงดีวะ
เอ่อ
ถ้ามันโดนโทรเม็ดนึงมันก็
มาอยู่ที่เดิมนะสี่สี่กับสองกำลังเข้ามามาอยู่ที่เดิมครับผม ที่ mark หนึ่งเลย
โอเคครับ
mark tag หนึ่ง ยังจอดนิ่งกระยีพวกผมอยู่
พอมันบินอยู่ประมาณ mark หกอะ
ใส่ลูกกระสุนยัง
ประมาณนะ
เราใส่ลูกกระสุนด้วยนะ โทรอะ
โอ้มันตั้งได้กี่อันอะจ้ะไม่งั้น
แทงสุดเลยครับ
อันเดียว
จ่าจะ ตั้งแบบ
มันตั้งได้อันเดียวอ่ะ
ยังไม่ลง
สามสาม
โอ้โห เงยไม่ถึง
แต่ผมแตกแต่
เออ เงยไม่ถึงจริงด้วย เอาเอเอยิงมัน ไม่โดน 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 ไม่โดนเลย สวย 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 โดนละ ยาว ยาว เออ เตรียมตัว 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 โทร
เอหมดจ้า
ยิงโทรยิง
เออ
เติมลูก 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 มันบินมาหาแล้ว ควันมันขึ้นแล้ว
มันบินไปแถวแถวสามนะ
โอ้ยเงยเงยไม่ถึงจ่า
ชิบหาย เอ เอ ยิงไป เออ เออ โดน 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 เออ สวย บึ้ม บึ้ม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 
แตก สวยครับสวยสวยสวย สวยสวย
สวยครับ
ตอนนี้มันมันมีฮอ
มันยิงผมไม่